สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับจอพดูนะครับผมวันนี้ก็ ผมก็ได้เตรียมสถานที่ให้หลวงตานะครับผมวันนี้หลวงตา ฟังเพลงแบบเข้าป่าฟังเพลงนะครับผมก็คือเข้ามาในป่านะครับผม ผมก็เลยแบบ มาเตรียมสถานที่ให้นะครับผมเพราะว่าหลวงตาเนี่ยชอบชอบฟังเพลงในป่านะครับผมผมก็เลยมาเตรียมสถานที่ให้นะครับผม อันนี้ก็คือแบบไปตากมาแล้วนะครับผมไปตากมาแล้วทำเป็นอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมแน่นหนานะครับผม ต่อไปผมก็จะเอาอ่าไม้ มาทำเป็นแผ่นๆแล้วก็มามา มาวางไว้นะครับผมเดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้ก็คือถึงที่แบบขั้นอันนี้แล้วนะครับผมนี่ ถึงขั้นที่แบบ เตรียมนี้แล้วนะครับผมเออตากอันนี้แล้วนะครับผม ทำให้แบบมันกลายเป็นแผ่นๆนะครับผม ใครทำไม่เป็นนะครับผม ทำไม่ถ้าทำไม่เป็นนี่คือสร้างบ้านไม่เป็นนะทุกคน ต้องทำแบบนี้นะครับผม นี่คือแบบ มันก็เป็นมันก็เป็นแบบ อ่าวิถี เอาชีวิตรอดในป่าก็เป็นไปได้นะประมาณนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ เอาอีก โอเคต่อไปอ่าขั้นตอนที่เราทำเป็นแผ่นๆนะครับผมตอนนี้ก็คือถึงขั้นตอนที่เราต้องผ่าแล้วนะครับผม เราผ่าเราจะผ่านะครับผม ผ่าตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นแผ่นไหม นะ โอเคทุกคนนี่ก็จะเป็นแผ่นๆแล้วนะครับผมต่อไปก็จะเอาอันนี้ออกนะ อ่าทุกคน ก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะครับผม ก็อ่าสมัยก่อนนะทุกคน ที่เขาสร้างบ้านนะครับผมเขาก็ทำกันอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือ เรามาทำให้เป็นตัวอย่างนะ <laughs> โอเคมาดูกันเดี๋ยวเราจะมาปูให้ นี่ เห็นไหมทุกคน นี่ก็จะเป็นแผ่นแล้วนะครับผมนี่ ก็จะประมาณนี้แล้วก็มาวางไว้เป็นแผ่นแผ่นแผ่นแล้วทีนี้จะได้อ่าหลวงตาจะได้แบบ นั่งฟังเพลงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำกันต่อนะครับผม แต่วันนี้เราจะไม่ทำหลังคานะครับผมเราจะทำแค่อ่า อ่าแค่เราปูนนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้เวลานานนะครับผมส่วนหลังคาเราไม่ทำนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนไม่ตกแล้วมันเข้า อ่าช่วงฤดูหนาวแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมา ทา อันนี้กันต่อนะครับผม อ่าทุกคน ตอนนี้คือเหลือแค่ อันสุดท้ายนะครับผมนี่ ข้างบนก็จะเสร็จแล้วนะครับผมเหลือแค่ อันสุดท้ายนะครับผม สุดท้าย เดี๋ยวเรามาทำกัน มาเชื่อยัง โอ้โหสวยมากเลย
Halo.
โอ้เข้ม
Kembali punya waktu.
มาแล้วนี่
คนนี้ที่ ที่คุยแล้วว่าที่ที่ โบ
Ma pato no na se.
โอเคทุกคน นี่ ก็จะประมาณนี้ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็แล้วก็จะเอาอันนี้แล้วก็มามัดไว้นะครับผม มัดไว้เพื่อที่ อันนี้มันจะได้ เสมอเสมอกันนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือแบบ ตรงนี้นะครับผมก็ทำเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็หลวงตาก็ เอ่อคืนนี้คือหลวงตาจะ จะฟังเพลงอยู่ในป่านะครับผมก็ เราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผมต้องกลับไปไกลพอสมควรนะครับผม พื้นโอ บัว
ฮะ
โอ้บัว
我不能在这个，我那保护不来的，一定没有。
ตรงนี้ก็คือแบบสมัยก่อนนี่คืออ่า
我还有老老去那把酒到老的，我告诉你，有可怜。
ก็คือตรงนี้คือสมัยก่อนนี่มันจะเป็นป่าช้าแบบคนสมัยโบราณเขาจะมาฝังเขาจะมาทิ้ง ศพ เหล่านี้นะครับผมหลวงตาก็เลยมา ฟังเพลงอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เราก็แบบ มาสร้าง ศาลาให้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกคนครับ